คุณอมรจากกรุงเทพค่ะ สวัสดีค่ะ คุณอมรคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะเรื่องของคุณอมร
มีปัญหาอย่างไรครับ
อ๋อคืออย่างนี้ครับ เอ่อ ไอ้ที่บ้านเนี่ยนะฮะ มันเป็นหมู่บ้านเก่า คือมันมีโทรศัพท์ตั้งเมื่อก่อนเนี่ยนะฮะเป็นของบริษัทสุวิทย์เสรี ซึ่งเขาจัดจัดสรรหมู่บ้านเนี่ยนะฮะ เขาก็ขอเบอร์เก่ามาก่อนที่ทรูจะเข้ามาเนี่ยนะฮะ คือหมายเลขสามหนึ่งสี่ห้าโทรเก้าสี่ แล้วตอนหลังที่ทรูเนี่ยนะฮะก็เข้ามาจัดการเนี่ยในกรุงเทพนี่ก็คือหมายเลขถึงหมายเลขศูนย์สองสามหนึ่งสี่ห้าโทรเก้าสี่ นะฮะ ตอนที่เขาทำจัดสรรเนี่ย ก็ปรากฏว่าบริษัทรับเหมาก่อสร้าง ซึ่งมาสร้างกับเขาเนี่ยนะฮะ ทางบริษัทสุวิทย์เนี่ยเขาก็เอาเอาเบอร์เนี่ยมาให้ทางบริษัทก่อสร้าง ใช้
อืม
นะฮะ
ครับ
เสร็จแล้วหลังจากที่หมู่บ้านสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะฮะ บริษัทสุวิทย์เสรีเขาก็ย้ายออกไป บริษัทผู้รับเหมานี่ก็เลิกไปแล้ว
ครับ ครับ
ไอ้เบอร์เนี่ยนะฮะมันก็มาตกอยู่ที่บ้านเลขที่ยี่สิบเก้า ซอยยี่สิบกหมู่บ้านเสรี แขวงหัวหมากบางกะปิ
ครับ
นะฮะซึ่งเสร็จแล้วเนี่ย ทางเจ้าของบ้านต่อไปเนี่ยมันเปลี่ยนเขาก็จะไม่ใช้ ไม่ใช้เขาแจ้งไปทางองค์การ
ครับ
องค์การก็บอกไม่ได้ก็ให้ บริษัทสุวิทย์เสรีเนี่ยมาแจ้งยกเลิก
อืม
ซึ่งบริษัทสุวิทย์เสรีเดี๋ยวนี้มันก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ที่ไหนแล้ว
ครับ
หรือหรือเขาเลิกไปแล้วก็ไม่ทราบไอ้เบอร์นี้มันก็ไปตกอยู่ที่บ้านบ้านเลขที่ยี่สิบเก้าเนี่ยนะฮะ ก็ปรากฏว่าคนที่เขาอยู่เนี่ยก็เมื่อก่อนนี้เขาก็จ่ายไปทุกเดือนทุกเดือนโดยที่ไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
ใช้
ครับ
นะฮะ แล้วคนที่เขามาอยู่ใหม่นี่เขาคนที่มาไอ้นั่นมาเนี่ยเขาก็ไปแจ้งไอ้ศูนย์มาเนี่ยนะฮะบอกว่าเราจะยกเลิกเขาก็บอกไม่ได้คุณต้องไปให้บริษัทสุวิทย์เสรีเนี่ยมาแจ้ง เราก็ไม่รู้จะไปไปหาไอ้บริษัทนี้ที่ไหนอะฮะเพราะมันตั้งสี่ห้าสิบปีแล้วอะ
อืม
ก็เลยจะปรึกษาเรียนปรึกษาว่าจะทำยังไง
การแจ้งยกเลิก
ครับ
อืม
เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเหรอ
คือถ้าผมคิดว่าถ้าถ้าอันนี้ก็คือเบอร์ของ ที โอ ที ใช่ไหม
ครับผม
อ่าถ้าที่เรา ไอ้เครื่องนี้อยู่ที่บ้านเขาเมื่อเขาต้องการยกเลิกบอกยกเลิกไม่ได้ซึ่งก็ถูกของเขาแหละถูกของ ที โอ ที ก็คือว่าคนที่จะไปยกเลิกก็จะต้องเป็นคนขอ
อืม
คนขอก็คือบริษัท
ครับ
อ่าตราบเท่าที่ยังมีคนจ่ายตราบเท่าที่ยังมีคนจ่ายเงินแทนบริษัทเขาอยู่มันก็ไม่มีปัญหาเรื่องการตัดสัญญาณถูกไหม
ฮะฮะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเราแจ้งให้ ที โอ ที มายกเลิกไปก็บอกยกเลิกไม่ได้ต้องให้บริษัทเป็นคนยกเลิกนั่นก็ถูกของเขาเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคนจ่ายตังค์เมื่อไหร่ปั๊บเดี๋ยวเขาก็
ครับผม
ที โอ ที ก็จะต่อหาบริษัทนั่นเองอ่ะ
อืม เขาจะประสานเองเลย
อ๋อ
ใช่
ใช่ไหม
คือหมายความว่าคนที่อยู่
ทีโอที ก็ต้องไปใช่ ที โอ ที ต้องไปไล่เบี้ยกับคนขอคนขอเป็นใครพอไปเจอคนขอปั๊บเนี่ยเขาก็แจ้งคนขอพอคนขอไม่สนใจไม่นำพาเขาก็
อ๋อ ครับ
อืม
ตัดแล้วก็ใครค้างเนี่ยก็บริษัทที่เป็นคนขอนั่นแหละไม่ใช่เครื่องอยู่ที่บ้านใครนาทีเนี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อแสดงว่าคนที่เข้ามาอยู่ที่บ้านเนี่ยนะ
อ่าถ้า ครับ
ไม่จ่ายเงินใช่ไหมฮะ
ครับใช่
อ๋อครับครับโอเค
ไม่พอไม่จ่ายปั๊บองค์การ
ฮะ
ทาง ที โอ ที เขาก็ต้องตัดถูกไหม
ก็ไม่รู้เขาจะตัดหรือไม่ตัดผมก็ไม่ทราบ
อ่าเขาต้องตัดแหละก็ต้องตัดเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ใช้เราก็เสียค่าใจว่าค่าบำรุงอยู่เดือนละร้อยหนึ่งประมาณนั้นใช้หรือเปล่า
ฮะฮะ ใช่ครับใช่ครับ
อืมก็เดือนละร้อยก็เราก็ไม่ใช้
ฮะ
เราก็ไม่จ่ายตังค์พอไม่จ่ายตังค์ปั๊บเดี๋ยว
ฮะ
ที โอทีก็ต้องเรียกเอากับบริษัทผู้ขอเ
ครับ
อืม
ท่านั้นเองครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับผม
อืม
ค่ะ
เหรออ่าผมกลัวว่าเดี๋ยวเขาไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บไอ้ไอ้ ไอ้บ้านที่เบอร์มันมันแปะอยู่เนี่ย
อ้าวมาเก็บได้ยังไงล่ะในเมื่อทางเราแจ้งแล้วเขาบอกว่าบริษัทสุวิทย์น่ะเพราะงั้นก็ต้องให้สุวิทย์
<chuckles> อืม
ฮะ
ก็รับผิดชอบเขาเดี๋ยวเขาติดต่อสุวิทย์พอติดต่อสุวิทย์ปั๊บสุวิทย์สุวิทย์ก็ต้องติดต่อเจ้าของบ้านใช่ไหมเจ้าของบ้านบอกคุณใช้ไปเปล่าถ้าคุณใช้คุณก็ต้องจ่ายเข้าไปแต่ถ้าจะ
อืม ค่ะ
อ่าฮะ
ยกเลิกเนี่ยต้องให้สุวิทย์ยกเลิกก็เพราะงั้นเป็นเรื่อง ที โอ ที กับสุวิทย์ไม่ใช่เรื่องเบอร์โทรศัพท์เจ้าของบ้านแหละถ้าอย่างนั้น
อืม
เพราะเราไปยกเลิกไม่ได้
อ๋อทีนี้ผมกลัวว่าผมกลัวว่าไอ้บริษัทสุวิทย์เสรีเนี่ยมันมันสูญหายไปแล้วไง
ก็เป็นก็ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเป็นเรื่องของ
อืม
ที โอ ที กับสุวิทย์ครับ
เขาจะไปไล่บี้กันเอง
อ่
เหรอฮะ
นะคะ
าถ้ายกเลิกไปแล้ว
อ๋อไปไปไล่เบี้ยกันเองนะฮะ
ไปไล่เบี้ยกันเองครับใช่
ค่ะอา
ครับครับอ๋อ
ครับ
อ๋อโอเคครับแหมขอบพระคุณมากครับคุณถนอมครับ
อ่า ครับสวัสดี
ครับ
สวัสดี
ครับ
ครับครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ก็